อ่ะ
ส่วนเรื่องสุดท้ายครับพาคุณผู้ชมไปจิบกาแฟหน่อยพร้อมกับขนมพื้นถิ่นเอาทั้งกาแฟขนมพื้นถิ่นเนี่ยมารวมกันนะฮะแล้วก็หาทานได้ยากแต่ต้องบอกนี้ฮะรสชาติอร่อยนะฮะ
ค่ะ
ไปกันเลยครับที่ร้านคาเฟ่บันดุกฮะอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับเป็นร้านที่นำเอากาแฟครับมาผสมผสานกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมขนมพื้นถิ่นในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ครับกลายเป็นกาแฟบันดุกหนึ่งเดียวในประเทศครับนั่นก็คือขนมบันดุกฮะชิ้นสีเขียวนี้นะฮะนี่ฮะเขียวเหนียวซับไปเลยนะฮะหาทานได้แค่ในตัวเมืองคลองใหญ่เท่านั้นครับทำมาจากแป้งข้าวเจ้าใส่น้ำใบเตยทานคู่กับน้ำตาลแล้วก็เคี่ยวละลายแล้วก็ใส่ถั่วลิสงบดคั่วใหม่ๆนะกรุบแล้วก็เด้ง
อืมอันนี้
หอมแล้วก็หวานนะฮะพอมาใส่ในกาแฟแล้วยิ่งเพิ่มรสชาตินะรสสัมผัสได้ดียิ่งขึ้นแบบนี้ดูดเข้าไปฮะมัน
ค่ะ
โอ้ยมันสดชื่นจริงๆนะฮะเขาบอกว่าใครได้ลองก็ติดใจนะครับนอกจากนี้ยังมีขนมทองม้วนนะมีกาแฟน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มีเมนูเครื่องดื่มและเบเกอรี่อื่นๆให้บริการอีกด้วยนะครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านเปิดเผยแบบนี้ครับว่าตั้งใจจะทำให้ในพื้นที่คลองใหญ่ฮะบ้านเกิดของตัวเองคึกคักนะฮะมีจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว
เลยมา ดูว่า บ้านหลังเก่าของครอบครัวเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนมาเป็นอะไรได้บ้างก็
ให้มาเที่ยวในพื้นที่ครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนครับเลยพยายามหาจุดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ดีนะฮะและวัตถุดิบท้องถิ่นฮะมาประยุกต์เข้ากับเมนูต่างๆนะครับพอเปิดร้านนาได้ไม่ถึง1เดือนนะปรากฏว่าโอ้โหตอนนี้นะฮะกระแสตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับอ่ะใครผ่านไปผ่านมาในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับไปอุดหนุนกันได้ฮะกาแฟบันดุก
ตกลงมาทำ
มันน่าจะฟินนะฮะ
อยากจะชิมขนมบันดุกเนอะน่าจะอร่อยทีเดียวนะคะ
โอ้โห
โอ้โหน่าสนใจทีเดียว
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ